ศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับท่านผู้ชม มาตามต่อขอโชคลาภนะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ จะได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเลขเข่าแล้วครับท่านผู้ชมที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ของของเจ้าพ่อของปู่อ่างคำนะครับ บ้านเลขที่เก้าทับเก้าเก้านี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เข่าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมเก้าเก้าอ่ะตามนั้นนะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อขอโชคลาภงวดนี้นะครับงวดนี้
ยักษ์ใหญ่ยังอยู่
เอออยากใจเอออยากใจก็ยังอยู่นะครับเจ็ดสองนะครับอยู่หัดด้านในครับ
อืม
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
อืมยักษ์ใหญ่ยังอยู่ท่านผู้ชม
เห็นไหมครับ เด็กใหญ่แมงมุมครับ
เลขเกมมุมยังอยู่
เจ็ดสอง
นะครับ แต่ที่แน่เนาะบ้านเลขที่เพิ่น
มาถึงที่เขาเต็มๆเลยนี่เลขท้ายลอตเตอรี่สองโต
โอ้โหนี่ท่านผู้ชม บ้านเลขที่เพิ่น
เก่าเก่าแม่นงวดนี้บ่เนี่ยอีกได้อาม
เข้าเต็ม
คืออามสังเกตบ่
อ่า
งวดที่แล้วมันออกหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหม
ก็เป็นเก้าทับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เออบัดนี้งวดต่อมาเขาบอกเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
งวดต่อไปเก้าหกหกเก้าบ่แน่นะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมหนึ่งกับเจ็ดก็เป็นพี่น้องกันก็
อืม อืม ครับผม
นะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แมน ต้องครับผมยังนั่นเลยอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะได้ไปเตรียมธูปเทียนนะครับ ดอกไม้และเครื่องเส้นไหว้ปู่ อ่ะเดี๋ยวนะครับเตรียมสัมภาระมาแล้วก็เดี๋ยวมาเตรียมสิ่งของก่อนขออนุญาตนะครับตั้งกล้องก่อนนะครับไปนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับช่องหนุ่มอามด้วยนะครับผม
กบห้อง
เสียงกบห้องย่านฝนมากเลยอาม
กบร้องท่านผู้ชม
ฝนตกแท้ครับท่านผู้ชมมันนี่
อืม
กบก็เป็นเก่าเด้อ
อบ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 
เออกบเก่าเลยเนี่ยในบ้านเลขที่บ้านเลขที่เพิ่นน่ะอามเก้า
อืม
เก้าทับเก้าเก้า
เนี่ย
เก้าหนึ่งออกไปแล้วเก้าเก้าออกไปแล้วเหลือเก้าหกหกเก้าหรือหกหก
อืม ครับผม
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวจุดธูปกราบไหว้บอกกล่าวปู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ตรงๆตะปูเด้องวดนี่เอาปังๆโดดเอาเอาวินเอามาทุกเดี๋ยวเอาต่อยห้องคือเบนเลขทางประตัด
เห็นอยู่เด้
เป็นบ่
แม่น
ดูเขาไม่ได้สังเกต
เมื่อสังเกต
เห็นบ่อืม
ตาต้อยมาเห็นดีกว่า
แม่นข่อยทายอยู่เด้
เป็นเลขตัวใด
จำได้บ่
อืม
จำอะไรพี่บ่เป็นอย่างจะไปเบิ่งข้างนอก
เดี๋ยวจังทายให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะ
อ่ะมานะครับท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ ผมกับศาล
ขออนุญาตนะครับ
เจ้าพ่ออ่างคำงวดที่แล้วบ้านเลขที่เพิ่นเก้าเก้าเก้าเข้าเต็มๆนะครับ วันนี้ก็มาตามต่อให้ให้ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภต่อคือของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะมาท่านผู้ชมมากราบไหว้ขอโชคไปพร้อมๆกันนะครับผมนะกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำครับผมสาธุนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะเอาวินบอก
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่ออ่างคำมณีลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาตามต่อโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้านมื้อนี้ทีมงานมานำกันสามช่องก็มาขอเพิงบารมีขอโชคขอลาภนำปู่อ่างคำคือเก่าเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ผู้กำลังตกระกำลำบากก็หวังว่าเจ้าพ่ออ่างคำผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้มีความเมตตาก็สิได้โปรดภายให้กับลูกหลานเพื่อนำไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทั่วโลกหลายๆคนหลายๆท่านที่เพิ่นมีความศรัทธาและเคารพปู่อ่างคำเป็นอย่างยิ่งมื้อนี้วันนี้ลูกหลานได้มาขอโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้เจ้าพ่ออ่างคำหรือปู่อ่างคำนี่โปรดภายให้ลูกหลานได้สามโตตรงๆปังๆให้ดังก้องทั่วปัตตภีเด้อปู่เด้อสามโตตรงๆเด้อสาธุสาธุสาธุ
สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ยงวดที่แล้วปู่ก็ให้งวดนี้ก็มาขอปู่ต่อ
แม่น
ให้ปู่มาโปรดมาผายลูกหลาน ที่ทางบ้านให้ได้ บรรลุพ้นมีอยากมีกิน
มองว่า เอฟ ซี ผู้ได้เบิ่งคลิปนี้
อืม
มีผู้ใดรับโชค
ครับ
ได้บ้างบ่น้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าคันนี้ก็
อืม นะครับท่านผู้ชมนะครับ
มา ซื้อของมาเซ่นไหว้ถวายปู่เพิ่นนี่เด้อ
อ่ะ
แต่ว่ามืดเด้นี่
อืม
เดี๋ยวจะไข่เงาเซียมซี
สาธุ
สาธุเด้อปู่อ่างคำมื้อนี้ลูกหลานก็มานำกันสามช่อง
สาธุ
แม่น
ตั้งใจอีหลีมาหาปู่มาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาได้เด้อปู่เด้อสาม ไม้สามตัวเลยเด้อปู่
ครับ
สาธุ
ตรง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  อืม
ไม้แรกออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับไม้แรก
หมายเลขสองครับ
เซียมซีไม้แรกหมายเลขสอง
สองเด้อปู่
เอ้า
ออกพร้อมกันเลยสองไม้
เอาความกันเลยแบบนี้อ่ะ สองแล้วใช่ไหม สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชม
มีมีหนึ่งกับสี่
นี่หนึ่ง
เขย่าครั้งแรก ไม้แรกหมายเลขสอง
สองหนึ่งสี่ครับผมท่านผู้ชม
เขย่าครั้งที่สองหล่นออกมาพร้อมกันสองไม้หนึ่งสี่เป็น
นะครับ แน่น
คนที่สาม
สองหนึ่งสี่นะครับ
เกิดตั้งที่สิบสี่
ตามนั้นนะครับ
โอ้
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสี่ นะครับ
หนึ่งสี่นะครับ
เลขทูปไปแล้วไปอ่ะ
เลขธูปไม่ได้จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ใกล้จะหมดแล้ว โอเคใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อ ไหนนะครับท่านผู้ชม
อืม
รออีก
หวาดเสียวเนาะ
สักนิดหนึ่ง
เสียวเลย
ที่พ่อไม่นั่นนะ
เอาตรงมากนี่แต่เสียวเลย
เป็นเงียบๆได้วามมัน
คือหกมา
เป็นวังเวง
มากันสามคนผมนะทำมาหลายคนมันกับยานมันกับยานแต่ว่าเขากับเนี่ยแต่มีหมูคุยไหม
อืม ครับ
มีหมูคุยเมียเอาสี่ท่านผู้ชมเอาสี่นะเดี๋ยวกลับกล้องไปนะครับกลับกล้องไป ไปเบิ้งตามจุดต่างๆเบิ้งเด็กถูก
อ่า
เขามีบัตรเลย
แม่นอยู่อยู่โดนเมื่อไรหรออามเป็น
เออทำลืมไปท่านผู้ชมครับ
คนลุก ยำเนี่ย
ตะกี้เลขเลขหมองตาสั่งผู้จำผู้ผู้ใดจำได้ตะกี้เคยให้เขาสามตัวตรงอยู่หมู่นี้เด้
อืม
อืม
มาเบิ่งเลขยังดู
อ๋อ
เอาวิเลขเลขค่อยด้วยกัน
เออ
ยังดูเดี๋ยวมาเบิ่งหมู่นี้น้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะไปโอเคครับผม
ไปค่ะ
ครับไปนะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นครับ
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปดูตามจุดต่างๆแล้วค่อยๆมาดูเลขธูปเพราะว่าธูปยังไหม้ไม่ทันหมดนะครับท่านผู้ชม
มองเบิ่ง แต่ว่าหาบ่เห็นเลย มันจะเป็นศาลเก่าเพิ่นเนาะ ตกใจ ตกใจนึกว่าอีหยังเฮ็ดสวน นี่วิน โลกก็หมด นี่ เป็นหกเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมได้ยินป้าต้อยว่าเพิ่นเห็น เป็นตัวเลขป่ะนะ
หกกับหนึ่งอยู่กลาง เป็นผู้ใส่เทียนแต่ว่า นี่เบิ่ง นั่นหกนี่หนึ่ง อยู่กลางๆแม่น
นี่บ่ ตรงนี้นั่นบ่
เออ เป็นอยู่กลางๆเป็นคือจังหกเป็นคือจังหนึ่ง
อืม
หรือว่าเป็นอันนี้ก็ได้ ศูนย์หกก็ได้เนี่ย
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
คันเป็นอันเทียน แม่น
นะก็ เบิ่งไว้นะครับผมก็บ่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดนะครับ
เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ นะคะไปเบิ่งตามจุดต่างๆกัน แต่ว่าเสียวดิ
ไปเบิ้งหลังหลังต้นไม้ไป
เลย
หลังเก้าไหมที่เขาเคยเห็นไหม
มานำกันที่ละ
ไปเบิ่งเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกือบอีกไปเบิ่งอีกก่อนจะรอก่อนบ่หัน เป็นตื้นๆอยู่ในบ่ครับ
เออ ปังแท้เลยออกแท้ คือเพิ่นสิให้อยู่เด้อสามตัว
แต่ว่า นี่บ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่เพิ่นนี่ ย่านย่านในเขาอีกอยู่เลขมันท่านผู้ชม
ก็หมุนที่เป็นเจ็ดสองหา แต่ว่าหัวหัวของพวกเขาเห็น ต้องมีเจ็ดสองหกเจ็ดสองเก้า
ตรงนี้ท่านผู้ชมผมเห็นเป็นเจ็ด
นะครับ
แปด
หรือว่าจะหมุนเป็นห้าก็ได้
หก
เหมือนได้คล้ายๆประมาณนี้นะครับผมเนาะ
ตรงนี้เจ็ด
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แปด หกนะครับนะครับท่านผู้ชม
ไปโอเคครับ
เนี่ยเลขหางประทัด
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เจ็ดกับหนึ่งก็เป็นพี่น้องกัน ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวไปเบิ้ง เลขธูปหายด้วยแล้วนะครับท่านผู้ชม
เลขหางประทัดเป็น อยู่เรียนเรียน
เอาเลยครับ ห้าเจ็ด กับห้าหกแปด
อืม ปู
นี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
เลขธูป เจ็ด สองหกนะครับท่านผู้ชม
นี่จะบักขาม
เจ็ดสองหก หกกับเก้าตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งเป็นพี่น้องกันเลยครับเด้อ เอาตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ไปนะคะไปเบิ่งเลขธูปกัน
อืม ใช้เป็นเห็นเป็นสองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
อันนั้นเป็น
มีเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
หรือเป็นสี่สองหนึ่ง
เจ็ดสองหก
สี่สองหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดสอง
เลขหางประทัดเก้า ห้าหกแปดเป็นว่าอ่ะ
กับเก้าตัวเดียวกันค่ะเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับตอนนี้อาร์มดูเลขอยู่ตรงนั้นอยู่ผมยัง
หนึ่งสองหกหรือหนึ่งสองเก้า
โอเคครับผมเอาวิ่งมาบนมะขามเลยวิ่ง
ยังไม่เข้าไป เออ
แปดสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสี่สองหนึ่ง
เอามะขามหวาน
แม่งมะขามหวาน
กับ
เดี๋ยว
เอาตรงได้ผมดี
เจ้าพ่ออ่าง
เออแป๊บ
ของ
อืม
นึงเดี๋ยว
พอพอเรียกที่แปดนะครับ
ของวัดที่หนึ่ง
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเลขนี้ให้ เอฟ ซี เป็นทำก่อนแป๊บนึง
ศูนย์สองหนึ่งแปดสองหนึ่ง
ตามนั้น
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
เป็นกลายเป็นศูนย์สองหนึ่งนะอ่ะ
อื
เป็นที่บักขามบอก
ม
แมนศูนย์สองหนึ่ง
อืม บ่แน่เด้อ
นี่คือเลขเซียมซี่โอ้มาแฟนกับเลขไอ้
ศูนย์อาจสิมา
หางประทัดโอ้ผมกับว่า ผิด เป็นตื้นๆยานๆยังไงบุ
เอาเถอะเนาะ
เลขหางประทัดนะครับห้าเจ็ด ห้าหกแปดนะครับท่านผู้ชม อ้าวตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถ้าเรียกบักขาม สองศูนย์หนึ่งบ่ เป็นสองเป็นศูนย์เป็น โอ้ยคนถูก
เดี๋ยวให้ป้าต้อยเราเบิ้งเลขว่าขามก่อนเดี๋ยวผมไปเบิ้งเลข
นี่เนาะค่ะเป็นสองเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง
ที่ที่ตาสางนะครับท่านผู้ชม นะครับ
ตาม
อืม ไปไหนเมื่อ
เก้าหนึ่งเก้าเก้า เก้าเก้า
อันนี้
เนี่ย
สามหกหาบ่เจ๊ต่อย
เนี่ยก็ต้องอยู่
แม่นเป็นสามนี่อย่างงามเลยค่ะ
สามหกห้าหรือสามเจ็ดห้าบ่เนี่ย
เจ็ดสอง
ที่ตาสั่งเป็นไปได้นะครับสามหกห้าหรือสามเจ็ดห้า อ่ะตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
โอ๊ยตกใจเบิด
เนี่ย
ตกใจกระสอบปุ๋ย
โอ้ยอ่าเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยนั่นน่ะ
ร้อนเลย
เลย
เลย
เออ
อ่า
เดี๋ยว
จบ
เดี๋ยวมา
เออ
ตกใจเลยหันมาแม่
เออ
เบิ่งเลขบักขาม
คือว่าอะไรที่อย่างร้อนอยู่
โอเค
โอ้ยอย่าต่อยอย่าเห็ดอย่าถ่วงแห้งหลายตกใจน้ำเพื่อนเด้
เดี๋ยวไอ้นี่อ่า
ตกใจเบิดเลย เนาะค่ะ ไป ครั้งแรกเลยรถมาวิน
เอานี่เป็นเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งบ่อามนี่เลขว่าขาม
คล้ายๆเป็นสี่สองหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง
หรือเป็นสี่ เป็นไปได้เนาะตัวตัวแรก
พอมันเป็นคล้ายๆสี่
อืม
เห็น
ก็สี่สองหนึ่งก็ได้ หรือหรือแปดสองหนึ่งคืออามวานเมียนอยู่แต่ว่าสองหนึ่งนี่ชัด อ่ะก็ตามนั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สนใจก็หม
ไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับ ช่องมาวิน Channel หนุ่มบามคนเดิมกับป้าต่อยคนพิเศษก็จะได้กราบลา ศาลเจ้าพ่ออ่างคำ ลาปูอ่างคำไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกสิเดล่า เอฟ ซี ทั้งบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงโชค ดีร่ำรวยปังๆรับโชครับทรัพย์ก่อนโตกัน สุผู้สุคนเด้อครับ อ่า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ มาวิน Channel หนุ่มบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิมอำพล Channel ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับทางช่องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ